ไหนๆพูดเรื่องของขวัญแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อกันด้วยข่าวนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับ ก็ตอนนี้คนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นแล้วนะมาตรา 40 เพราะว่าคนไปสมัครกันเยอะ
ค่ะ ผู้มีอาชีพอิสระ
ผู้มีอาชีพอิสระเนี่ยนะครับ
คนสมัครเยอะเพราะว่าถ้าคุณไม่สมัครเนี่ยคุณก็ไม่ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐ 5,000 บาทนะค่ะ
ครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็เปิดเผยหลังการประชุมครม.เนี่ยนะครับอันนี้เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่า รัฐมนตรีเห็นชอบของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานนะครับมอบให้กับผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบหลายชิ้นนะครับหนึ่งในนั้นคือ มาตรการลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เหลือ60% เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับก็อย่างเช่นคนที่สมัครทางเลือกที่ 1เขาจะมีทางเลือก 1 2 3 ใช่ไหมครับทางเลือกที่1เนี่ย ลดอัตราสมทบเหลือ42 บาทต่อเดือนเดิมเนี่ยต้องจ่าย70 บาท นะครับทางเลือกที่2นะครับก็ลดอัตราเงินสมทบเหลือ60
ค่ะ
บาทต่อเดือนจากเดิม100 บาทต่อเดือนนะครับทางเลือกที่3ลดอัตราเงินสมทบเหลือ180 บาทต่อเดือนจากเดิม300 บาทต่อเดือนนะครับส่วน ลดแต่การส่งเงินสมทบแต่สิทธิประโยชน์ยังคงเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ
เหมือนเดิม ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็น ข้อมูลที่เอามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะอันนี้ต้องฝากเพราะว่าคนที่ ได้สมัครในมาตรา 40 คุณปรเมศ
ครับ
คือส่วนใหญ่ปกติแล้วก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้สนใจนะ
ฮะ
แต่ว่าพอรัฐบาล ประกันสังคมจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยคนก็บอกเอ้ยถ้างั้นฉันสมัคร
ฮะ
แต่ว่ามีไม่น้อยสมัครแค่ครั้งแรกจ่ายเงินแค่ครั้งแรกเพื่อที่จะให้ชื่อตัวเองเข้าระบบแล้วหลังจากนั้นก็ไม่จ่าย
แล้วก็ ไม่จ่ายเลย
รายเดือนอีกเลยเนี่ยนะคะแต่ว่าคืออยากจะประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระในทุกๆสาขาอาชีพนะคะการประกันตนในมาตรา
ครับ
40 จะเป็นประโยชน์จริงๆไปเป็นหลักประกันในชีวิตของท่านได้ในหลายๆเรื่องนะคะแล้วถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะคะในการต้องมาจ่ายเงินทุกเดือนเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณสามารถที่จะใช้วิธีการหักบัญชีก็ได้หรือ
ครับ อืม
จ่าย1ปี1ครั้งก็ได้
ครับ
นะคะเพราะว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นแพ็กเกจ70 บาทต่อเดือน100 บาทต่อเดือนหรือว่า300 บาทต่อเดือนนะคะและถ้าหากว่าเนี่ยเขามีเป็นโปรโมชั่นให้ในช่วงหรือช่วยเหลือกันในช่วงโควิดเนี่ย6เดือนเนี่ยนะคะคุณก็สามารถจะจ่ายล่วงหน้าต้นปีเนี่ยจ่ายไปเลย1ครั้ง
ฮะ อืม
นะคะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะไปจ่ายกันทุกเดือนนะคะแล้วสิทธิประโยชน์ในตอนที่จะได้ใช้ประโยชน์กับเรื่องนี้เนี่ย มันดีจริงๆแล้วพอชื่อคุณไปอยู่ในระบบปุ๊บ
ครับ
เวลาที่เขามีมาตรการในการให้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาทีหลังว่าเอาทำไมฉันไม่ได้นะคะ
คือเรื่องการลงทะเบียนเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นการตีตราอย่างงู้นอย่างนี้ คือการลงทะเบียนคือการทำให้รัฐมีข้อมูลเรา นะครับถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำมาหากินกันปกติเนี่ยก็ลงไปเถอะอาชีพอะไรเนี่ยคือพอเวลามีปัญหาเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆที่ต้องเยียวยาหรือจะดูแลหรือจะออกกำหนดนโยบายต่างๆเนี่ย
อืม อืม
รัฐจะได้มีฐานข้อมูลไงยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยคนทำงานภาคกลางคืน
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนทำงานภาคกลางคืนเนี่ย เข้าใจอยู่โดยวิถีเนี่ยเป็นอิสระนะแต่พอ
ค่ะ
อย่างเงี้ยพอเกิดวิกฤตแบบนี้ปุ๊บเนี่ยภาครัฐเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยนะคุณนันทิยาว่า
ค่ะ
อยู่ในสถานประกอบการไหนเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยตัวเลขแล้วจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการเข้าไปช่วยเหลือดูแลนะนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะได้มาจัดระบบกันคุณพูดมาเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้
อืม อืม ค่ะ ว่า
ผมก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นว่าไปสมัครมาตรา 40แล้ว
ค่ะ จ่ายยัง
จ่ายแล้วแต่ว่า เดือนต่อๆมาเนี่ยนะคือด้วยความที่เราไม่เคยชินเดี๋ยวต้องไปจ่าย
ลืม เอออ่าค่ะ
นะเดี๋ยวเสียสิทธิ์กันนะครับ
ค่ะค่ะ